ชาวไทยทรงดำ หรือที่เรียกกันว่าลาวซ่ง เป็นชนชาติที่มีประวัติมานานนับพันปี เฮือนลาวหรือบ้านของชาวไทยทรงดำ เป็นเรือนหลังใหญ่หน้าจั่ว ใต้ถุนสูงและมีระเบียงหน้าบ้าน ข้าวของเครื่องใช้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ไผ่จักสาน ในด้านการแต่งกายของชาวไทยทรงดำ ผู้หญิงจะใส่เสื้อผ้าฝ้ายสีดำ และใส่ผ้าซิ่นลายแตงโม เกล้าผมสูง ม้วนปลายผมเป็นมวยด้านบน ผู้ชายจะใส่เสื้อผ้าฝ้ายสีดำและมีผ้าขาวม้าผูกเอว วิถีชีวิตของชาวไทยทรงดำในสมัยนี้ จะปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย แต่ยังคงรักษาประเพณีและวัฒนธรรมต่างๆไว้ อาหารส่วนใหญ่ของชาวไทยทรงดำจะใช้มะแข่นเป็นส่วนผสมหลัก เช่น แจ่ว แกงไส้หมูคั่ว จุ๊หัวปลี แกงหน่อไม้ไก่ ซึ่งอาหารที่ใส่มะแข่นจะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว การละเล่นของชาวไทยทรงดำนั้น จะเป็นการโยนลูกช่วง โดยแบ่งออกเป็นสองฝ่าย โยนสลับกันไปมา ฝ่ายใดทำลูกช่วงตกบ่อยที่สุด ฝ่ายนั้นจะต้องย้ายมาอีกฝั่งหนึ่ง การรำแคนเป็นการละเล่นที่บ่งบอกถึงวัฒนธรรมของชาวไทยทรงดำ เป็นการรำวงที่เป็นแถวแนวยาวต่อกันตามจังหวะเพลงแคน โดยรำไปเรื่อยๆ เมื่อเห็นสมควรแก่เวลาจึงเลิกรำ สิ่งที่ทำให้ชาวไทยทรงดำยังอยู่และสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมต่างๆมาได้ ก็เพราะความรักและความสามัคคีในการหวงแหนถิ่นกำเนิดของตนมิให้สูญหายไป